จะเป็นอย่างจะคือ
ให้ เออ
เป็นฮอดท้องสามมื้อนี้เลย
คิดฮอดหมาอีได้ เออบ่แล้วเราเกืองว่าหมาเราน่ะมีแต่ตัวตุ้ยๆได้
แม่น
ผู้ มามื้อนั้นคือว่าซำหนึ่งมามื้อนี้แฮงใหญ่มื้อนี้
กินข้าวอิ่มเด้
เออ
กินจมูกก็ใหญ่ไว้
อันนี้กับเพิ่นโทรบอกว่ามาน้อยจะไปแล้วเด้
อือๆๆ เออ
อย่างกันมา
ก็เลยย่างขึ้นมาเนาะ โอ้ เอาไปก่อนครับ พี่น้องเนาะ
โอ้สิ่งนี้เนาะเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี FC พี่น้องเบิดสุขุทุกคน เอามื้อนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ แวะเข้ามาหาทาง น้องทองมีเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสผมบ่ลุงจุ้งจ้วยอยู่
<laughs>
เออ
อ่าจ้ะ
อันนี้บ่สาวตรงนี้
เออ เออ
เออ
ไอ้น้องดำนะ
เอื้อน้องดำเด้อนี่ เออ
บ้าน
อา
เอาค่อยสอนแม่นนะ
นี่มากับ
มาสองคนถือแว่น
มา บ่าวคำไผเนาะ
สบายดีเด้อบ่าวบุญเผย
โดยสบายดี เดี๋ยวพ่อเพิ่นข้างทางก็เชิญชวนมานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็ยังบ่เคยมาเทื่อบ่นี่
เคยมาตั้งแต่ตอนพูดแหละ
เออ
ตอนเริ่มสร้างบ้าน
เนาะ บัดนี้มีผู้มาอยู่ใหม่มาแล้วบ่
บ่
ยังบ่เคยมาเนาะ
แม่นครั้งแรกได้นี่ฮะตั้งแต่ว่า
เออสวัสดีเด้อเนาะ
ฮู้ว่ามีผู้มาอยู่ใหม่
อาๆไปเข้าไปหาเพิ่นบัดนี้ ไปพี่น้องเอ้ยพอดีว่า น้องทองมีเพิ่นก็มาแต่พู้นแหละบ้านน้องดำพู้นแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปพ้อเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่น ไป อ่า ไปหยังว่าซั่นเนาะไปดินนี่แหละ ยังล่ะเจ้าสิเฮ็ดหยังน่ะฮะ
บางม่วงน้อยเป็นดอกว่ะ
เป็นดอกบ่
แม่น
ติดแล้วเนาะ
เป็นหมาผู้ได้น่ะ
เออ
ใกล้จะเป็นหมากแล้ว
เพราะกูนี่เป็นหมากได้กูนี่น่ะ
เอาหดน้ำเรื่อยนี่
เออ
เกสรมันสิจับมันสิเป็นหมากดกนะ
เออ
หมูแอปเปิ้ลได้เนาะ
ผักหญ้าเราหว่านไว้ขึ้นแล้วบ่นี่เนาะ
ได้นะ
ยังบ่ทันขึ้นอยู่ ความผูกถ่วกเที่ยไปนะเนาะ มา มันบ่คือตะกี้แล้วแปลนคักแล้วบาดนี้
แปดนะเตอแซ่บอัน
แปลนแล้วเราเสียหญ้าคุมื้อคุมื้อเนาะ มาบัดนี้เราเอาเป็ดมาแล้วนี่เนาะ โอ้ เป็ดก็มาเรียบร้อยแล้ว เออ เย็นคักเย็นคัก เออเอาเป็ดมาแล้วเอามาแต่หึงบ่ได้เป็ดนี่น่ะ
เอามาวานเส้นนี่
วานซืนนี้ สบายดีเด้อเนาะ
สวัสดี
จั่งใดคือเห็นย่างไปย่างมา
เมื่อย
เมื่อย เมื่อยแล้วย่างไกลก็เนาะ
โอ้ยถูกไปแล้วไปแห้งซ้ำไอ้เอ้ย
ฮะ เป็นจั่งใดคือว่าทุกข์จั่งใดครับ
แป้งแล้วว่านี่มื้อนี้ก็ตายโคโลอย่ารถก็ได้
เออ
ระเบิด
อาๆ ขี่ก็
ลงไอ้
ยากเนาะ
ขายันน่ะก็จอดบ่อยู่ฮักออก
อื
กระติบบ่ได้อีก
ม
ขึ้นฮอดเฮือนขึ้นฮอดมาหลุดย่างขึ้นมา
อืมโดยเห็นอยู่เมื่อกี้นี่เห็นแล้วนะทั้ง น้องธิดาเพิ่น อยากจูงรถมาอยู่ขายันมันหลุดแล้วว่ะมาหันเวียดเมื่อกี้นี่ มาแปลง
เอ๊ะเป็นไงมันว่า
ปกติเพิ่นน่ะพี่น้องย่างแต่นี่ เพื่อฮอดบ่อนเผาถ่านน้องดำเนาะไกลเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดจัก2กิโล3บ่
สาม
3พุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ3กิโลพุ่นเด้
ขึ้นฮอดมาน้อยแล้วว่านซื่นนี่ก็เสียตัวหนึ่ง
ฮะ มาได้
โดย
เออหมาเรางามงามเนาะ
คือว่าล่ะพระเจ้าบ่อยู่แล้วเพิ่นก็หาเพิ่นบ่ค่อยอยู่
เออ
อัดตู้เด้อลูกเด้อยันเป็ดเข้า
มาเสีย
สบายดีบ่าวบุญเผย
บายด
สบายีดีเด้
สบายดี
อ
อ่า
สบายดีสาวทองมีพี่น้องเอ้ย
อ่า
บ่ได้เคยเข้ามาเห็นแต่ในคลิปแต่หลายช่องมาถ่าย
เออ เนาะ อืมได้บุญหลายแท้
ได้ยินข่าวว่าย้ายมาอยู่บ้านใหม่ดีใจนำเด้อ
อืม
เป็นจังไดนอนหลับฝันดีอยู่บ่ นอนหลับฝันดีอยู่เนาะ
อืม
มาแต่
มาแต่ทางไหนคือว่าอีลุงตุงนางมา
มาแต่บ่อนอยู่เก่าพุ่นแหละอ้ายเอ้ย
ครับ มีบ่อนอยู่ใหม่เพิ่นเด้
บ่อนเฮ็ดเวียกบ่อนเผาถ่านพุ่นบ่
โดย
อืม
โธ่
เออ
พี่น้อง
เออมันเหี่ยแต่
ลูกเจ้าเบิดบ่เนี่ย
อันน่ะ
มองสองคน
อันนั้นหลานบ่
มื้อวานนี้บ่มื้อวานนี้บ่มันเหี่ยน่ะ
มื้อน้องไปซื้อน้ำน้ำบ่อแสน
มื้อนั้นเลย
โดย
ตอนคืนบ่คือตอนใดตอนเว็นนี่บ่
โดยมันเพิ่นแล่นออกไปน้ำน้องอยู่ข้างน้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแล่นน้ำก้นรถบ่
เออ อื
น้องขึ้นรถแล้วก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นเลย
ม
ลงเข้ามาสีแดงๆเกลือเข้ามาผัดหาบ่เห็น
อืม หาบ่เห็นเลย
โดย
เออ อืม
มาบัดนี้แปลนเบิดเนาะ
แล่นไปแล้วบัดนี้หาไผ
แม่นมา
ไปน้องเพิ่นอยู่
วันนี้แปลนเอิดเติด
โอ๊ย
สำเริญวัดบัด
เดินบัด
แม่นแปลนอหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เมื่อกี้นี่มันก็เมือนำบ่ว่าไปอยู่พุ่นวะ มันไปอยู่พุ่น เมือนำเลย
เดี๋ยวจะมาน้อยนี่แหละ
มาน้อยเนาะ อืมก็ เบิ่งหั้นแหล้วเนาะ เป็นเป็ดเป็นหยังก็เอามาแล้วก็
ต้องได้รักษาเลยเนาะ
ต้องให้น้องอนาธิดาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้มันอยู่หั้นเนาะ ถ้าเราลางเทื่อเว้าบ่ได้เด้อลางเทื่อมันอยากถึกบ่อนปล่องมันมีรั้วมันออกได้เนาะ
มันออกมื้อนั้นมันก็บินออกน้องลกปีกมัน
เออ เออ
ปองไหนเป็นปองแบบจังซั่นเนาะ
เออ
ม้าหมุน
บางเทื่อมาเขาเจ้ามามันเข้ามาคุบก็มี เว้าบ่ได้ตัวนี้เนาะ
อื
คันเฮาบ่รักษาก็
ม คือหลังจากที่ว่ามื้อมามื้อนั้นน่ะมื้อมาซื้อน้ำนำเหมือนเนาะว่าแสนมาเนาะ
โดย
จุดอ้ายเมื่อน่ะบ่ก่อนมันสิเหี่ย
น้องก็บ่ฮู้เพิ่นเหี่ยยามใด
แต่ว่าเหี่ยมื้อนั้นเนาะ
โดยน้องมาแล้วกับบ่แซนก็บ่แซนก็ล้มกับบ่แซนน้องก็ขุดน้ำพัก
เอ่อ อาๆ
แล้วพอดีลูกน้องนี่ผู้น้อยนี่มันไห้
น้องดำก็มาบ่มื้อน่ะ
แม่น้องดำกะลิ้นกับสุมาอยู่ในนี่ท่า
แม่นแหล้วเนาะ
โดย
เออพอดีว่าจุอ้ายเมื่อแล้วก็บัดหามาบ่เห็นบัดนี้
แม่นหลังจากที่กินข้าวแลงแล้วแล้วสิเกือหมา
เออ
หาบ่พ้อ
เออ
มื้อวานน้องก็ไปย่างเลาะหาย่างฮอดหลุมพุ
แถวนี้ก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
เออถ้าว่ามันไปเองมันนี่มันคือสิกลับมาอยู่เนาะ
โดยน้องย่านรถเหยียบ
รถเหยียบ
แม่น
โอ้รถเหยียบก็ต้องเห็นติทางมันหยัง
เหยียบเอาไปกินมาแล้วหมาใหญ่เติบได้ เอาขึ้นรถเลยนะ
ตัวใดก็
บักเทิกเด้ รุ่นตัวนี้นี่รุ่นตัวการนี่มันใหญ่กว่าตัวการ
รถตัวการนี่บ่ เออมันสีใดก็คือว่ามามื้อนึงมื้อน่ะ
บางเทื่อกับคนจับ
สีอันนั้นสีมุมๆ
คนจับเอาไปเนาะ
สีมุมๆเนาะ
มันออกสีมุมๆ
แม่น
เออย้านคนจับเอานะนี่
บัดน้องมาแล้วก็น้องคุณน้ำพักเลยน้องบ่นี่เพิ่นลิ้นรถอยู่แล้วเราให้
ถ้ารถเหยียบมันต้องเห็นดอก โอ
ว่าอ้ยากไปหาบักโบ้เราอะ
บ่
มาเราน่ะเออ
น้องผู้นี้บ่
แม่นอยากไปหาบักโบ้แม่พาไอไปหาแหน่น้องเลยถ่ายคลิปอยู่เนาะน้องก็เลยว่าเราอยู่ทงหน้าพุ่นลูกบ่ได้จากเอิ้นมาว่ะ
อา โดย
หลังจากที่สุมาเมื่อแล้วน้องก็เกลือเขาห้องนะได้ก็บ่เห็น
อื
ก็ไปห้องใส่หม้อหนึ่งแล้วก็นั่งคลองทางมาก็จนเดินก็บ่เห็น
ม
ห้องแซมหนึ่ง
อืมห้องชั้นม.1 นะ
แพงว่าเออ
อาถ้าว่ารถเหยียบรถหยังอะคือสิเห็นดอกคนบ่ไปนั่นดอกเหยียบเนาะ
แม่นย่าน
เอาย้านคนเอาไปนี่แหละ
คนผู้เขาอยากได้เนาะ
นะผู้เขาอยากได้นะ
เขาจะเอาไปเลี้ยงอะไร
อา
มีแต่ตัวตุ้ยๆเนาะงามคือว่าเนี่ยมา
อา น้ำตาจนออกคิดฮอดหมานี่เนาะ
ที่ฮอดมาพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นจั่งใดคือไห้
เป็นอย่างจะคือ
เออ
เป็นฮอดห้องสามมือนี่เลย
ลูกถาม
คิดฮอดหมานี่ได้ เออบ่แล้วเราเกืองเว้ยหมาเราน่ะมีแต่ตัวตุ้ยๆได้
แม่น
พู้มามื้อนั้นคือว่าส่ำหนึ่งมามื้อนี้แฮ่งใหญ่มื้อนี้
กินข้าวอิ่มเด้
เออ
กินสบู่มันก็ใหญ่ไว้มา
อันนี้กับเพิ่นโทรบอกว่ามาหน่อยจะไปแล้วเด้
อือๆๆ เออ
อย่างกันมา
ก็เลยย่างขึ้นมาเนาะ เออนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ้านล็อกมาอยู่มันคือออกได้
บ่มันออกพู้นใดมันมีหมุนเดะ
มันรอดออก
มันหมุนๆ
มันหลอดมัน
อืม
ออกได้เนาะ
ออกแต่ปองแต่ยังอะไร
มันคอดหมุนออกชนออกชนน้อยสิได้นี่บางเทื่อมันออกไป แบบนี้
ไปหลินมาหน่อย
นะ
น้องเถือมาเพื่อนเพิ่นมากับขวดเข้ามา
เออ ยังจะอยู่ค่ำกลางคืนแต่ละมื้อแต่หยังบ่ได้มีไผมาหรอกว่าบ่มีคนมาหยังมาหรอกว่า
บ่
เออ
ให้น้องดูดน้ำแน่
<chuckles>
ตอนเว้นนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นกลางคืนมานอนอยู่พี่เนาะ
โดย
อืม
นะแม่ว่าไม่น้องดูดน้ำ
อืม ไปเลย
สามคนคุณบอก
บ่ วันนี้ลูกมาสร้าง เฮือนหลังนี้
ทางใกล้นี่แหละว่า เอ้าเพื่อนเพิ่นหลังสูงมากเลย
มาหมดแล้ว เสียงลมแน่พี่น้อง
แห้งอะไรมื้อนี้เนาะ ปีใหม่
มาก็แต่มื้อนั้น
มาได้ 2-3 มื้อลมแห้ง
ก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเลยถือว่ามามื้อนี้ก็ได้ยินข่าวบ่ดีปานใดมื้อนี้เนาะอ้อยมาเพิ่นเฮียพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเฮียในแบบใด แต่บ่เห็นบ่มีวี่แววเลย อย่าแล้วบ่เห็นแล้วก็ เลี้ยงเอาตัวมันยั่งนี่แหละเนาะ
แม่น
เอาบ่ฮู้ว่ามันเป็นได้ใด จักสิแม่นคนเอาไปจักสิแม่นรถเหยียบบ่หรือว่าสิหยังถ้าว่ามันอยู่นำนี่มันหักสิมา รุ่น
3 มื้อเลยติ
3 มื้อแล้วเราคอยนี่เนาะ
จนเอิ้น
จักห้องใช้หมหนึ่งจักมันยังบ่ยา ชุดแต่พามาหน้าก็ยังบ่เห็นมาเนาะ
เอาหมด บอกมาแล้ว
ฮะ ให้มาน่ะ
จำเสียงรถได้ปานนั้นบ่ติ
เอ๊ะแม่นแน่น่ะเราแปลงมาเลยเด้
ว่าโตชื่อเขาเสียงรถ คันบ่ได้เห็นนะหาว่าพอมาแล้วว่าซั่น
มาแล้วมาแล้ว
เสียงรถว่า สิ่งน่าจื้อได้นะคะ
คันนี้น่ะว่าเราติดเจ้าติดยังยากนะ โอ้ แปลงมาแล้วพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ เพิ่นย่างมาให้เมียย่างมา
รถเสียแปลงบ่ทันแล้วตอนนั้นเนาะ
ย่างมาก่อนรับเป็นห่วงมาเป็นห่วงเป็ดห่วงหยังได้นะเนี่ย
ห่วงสิ่งของ
มาอยู่ละ
เอามาใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เออ แม่เบิดแล้วว่าบันมาแดงตรงยังนี่
มาแม่ซ้อแม่นะมาลุงมาป้าเพิ่นเลี้ยงไว้แต่ตะกี้
โอ้
มันจะอยู่น้อง
วางร่มด้วยครับ ขึ้นรถได้นะ
ไม่ซ่อนรถลม
อ้ายแม่แม่รถลมทับด้วยฮะ
เออ
เนาะ
ดื้อ
ดื้อขนาดพี่น้อง
ครับ
หลายเทื่อได้รถที่ลมทับนี่
ไปแต่เช้ามันบ่ไปหาน้องดำไปเช้ามันบ่
โดยออกไปเช้า
เออ เฮ็ดโต๊ะดิ
โดย
เฮ็ดโต๊ะมันไปนี่บ่ เฮ็ดตัวนี้บ่
โดย
เออ
แม่น
เพิ่นมากินข้าวบ่ แม่นบ่ เอ๊ะ หาแต่งให้เพิ่นกินก่อนก็ได้ เพิ่นอยากข้าว แต่งข้าวแต่งน้ำให้เพิ่นกินก่อน ถามเรามึงอยู่เบิดเท่าไหร่แบกรถ <laughs> ขยันมันบ่อยู่หรอ แบบเฮาต้องเชื่อมติดเลยจั่งสิอยู่
มันหักสั่นแฮง
ถ้าว่าเฮาเชื่อมน่ะได้ แต่ว่าซื้อน็อตใส่น่ะบ่อยู่คือเก่า
เชื่อมแล้วน้องเคยไปเชื่อมเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วเพิ่นหักออกอีก ไปซื้อตัวใหม่ก็เชื่อมติด มันสั่นแฮง
เบิ่งจ้ะ ไปเบิ่งรถเพิ่นก่อน <laughs>
เป็ดกะเป็ดเจ้าบ่ เอามาเบิดบัดนี้เนาะ
ยังอยู่พุ่นสองแม่
อยู่พุ่นยังสองแม่เป็นไก่อยู่
สบายดีเด้อเนาะ เป็นจั่งใดเห็นอยู่เมื่อกี้นี่น่ะ
ขยันมัน
ขายานมันหักบ่
เ
บัดนี้เชื่อมแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น ตัดขายันแล้วต่อ
ตัดแล้วต่อเชื่อมจอดเลยบัดนี้ เพิ่นก็มีคันเดียวนี่ พอได้ขี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ช่วงหนึ่งหั่นบ่มีขายันนี่เพิ่นยู้แล่นอยู่ช่วงนั้น
ติดยากนะ แต่งใหม่ติดยาก
เดี๋ยวนี้น่ะติดยากอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ติดยาก
ยังยันยากอยู่ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พวกนี้
มันบ่ติดยาก
หัวเทียนแล้วก็มัดเอานี่นะ เนาะ เจ้าสิแปลงแล้วว่าแปลงแนวหนึ่งแนวหนึ่ง ได้ยินทางน้องทองมีว่าแปลงแนวหนึ่ง ยังแนวหนึ่ง คือว่ามาแล้วบ่ได้ไปเลยบ่บัดนี้ คือจั่งใด
ไปแล้ว
ยังสิไปอยู่ มากินข้าวก่อนเนาะ ให้ทางน้องเพิ่นหากินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำมันก็รั่ว
น้ำมันก็บ่อยู่บ่น่ะ เฮาต้องปิดไว้สิบ่
ปิดไว้
โอ้ย ขบงขวีเพิ่นก็ดำเบิดแล้ว พะชังมันก็ย่อยแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย รอเพื่อไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เที่ยวไปเที่ยวมาเราก็ได้ <laughs> ให้เพิ่นหาเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนเด้อเนาะ
หมาใหญ่เติบเลยเนาะ
ว่าบูเนาะ มันลอดเข้าลอดออกได้บ่เนาะ
แม่น
ลอดเข้ามา
ออกได้ทั้งแม่ทั้ง
คักได้อยู่นี่มัน
ลอยไปนะนี่
คักนี่มันโล่งมันเย็นแล้วอยู่นี่
แม่น
คักได้ ใกล้ป่าอ้อยนั่นน่ะ
เห็นแต่น้ำคลิปได้มันมา
แต่น่ะเติดมาเนี่ย ตอนข่อยมาตั้งตอนนั้นน่ะหกได้
หกบ่
โดนแล้วข่อยมา
ເອົາກັບບິກມັນແສບຕາ ໂອ້ຍ.
ตั้งแต่แถวป่าบกยังเป็นป่าเหมือนแอร์อยู่นี่ฮะ
เออแม่นนะตอนเรามา
หน้าเบิดพี่น้องเลย
มาซื้อมาอย่างตอนนั้นน่ะมาเฮ็ดปลูกกระท่อมปลูกนู่นนี่ยามฝนช่วงนั้นโอ้ยเย็นคักปานหยังอยู่นี่
มาบัดนี้
มีแต่เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังไว้แล้วก็เฮ็ดอ่างน้ำให้เพิ่นลิ้นแหล้วมันจังบ่ไปไสย่านว่ามันลงหนองนอกหนองน้ำอีก
ยังบ่มีแนวแอมทางนี้
ย่านเพิ่นบินไป
ทางนั้นแหละน้องเบิ่งตะนางพอดีแล้วนี่แล้วพอดีค่ะ
โอ้เอ๊ะแอมแล้วบ่ทางนั้นน่ะข้างห้องน้ำแอมแล้ว
ก็ว่าสิแอมแล้วเพิ่นมีตะนางเลย
เออตัดเอาไม้เอาหยังนำนี่นะป้าพี่เนี่ยมาขันรัดให้แอมไว้เอามาแอมให้หยังมันก็มันบ่บินไปได้ดอกถ้ามีน้ำดิ
เป็ด
โอ้เป็ดเฮียก็แพงอีกแล้วเนาะ
น้ำอีก
เออ
เป็นห่วงเป็ดอีก
หาเลาะแถวหนองน้ำหนองนี่มันก็บ่เห็นอีกแล้ว
เพิ่นบินมื้อน้ามาก็มีคุก
เออ
แป้งอ้อยแป้งน้ำน้องไหลคุก
บ่เป็ดนี่มันยังบินอยู่แล้วเนาะธรรมดามันบิน
เป็ดบินไกลได้เป็ดอันนี้
ได้บินแล้วเนาะ
ก็มาหันในอยู่พุ่นในน้องบ่มีคอกน้องให้เพิ่นอยู่ในน้องน้ำแล้วเถื่อคนมาจับมายังพอได้เพิ่นบิน
โอ้
เราบินเก่งบัดนี้ไล่คุกเอา
อืม
ก็สองมื้อนี่เดี๋ยวนี้
สองมื้อนี่แหละเนาะ
ลืมแล้วแหละ
ดึงแล้วมาอยู่ที่ใหม่แล้วบัดนี้แต่เจ้าของก็ยังดึงไว้เด้อบอุ่นเลยเด้บาดนี้
ยังคืนฮอด
คือเบิ่งปลายพุ่นนี่ยังบ่ทันค่ำมานะอยากมาอะไรกันนี่อุ้มลูกอุ้มเต้ามาแหละ
เอาสิ่งเอาของมาเนาะเฮาก็เป็นห่วงสิ่งของเฮาแหละ
ห่วง
แม่น
เอาเป็ดเอาไก่มาเอาหมูมามา
ก็เป็นอะไรเอาไปกินไปไปสู่อีพอกินอยู่
ได้ยังเอามากินนะฮะ
เบาแอนเพิ่นแหว่เช้าดำเพิ่นละซื้อต้อน
เออ
กำ
ข้าวกำ
กับข้าวต้ม
ข้าวกำกับข้าวต้ม
ไปกินอยู่เฮือนครัวไปไป
เออมีแต่เฮานั่นแหละจังบ่อยากมันออกอะเนาะเอาไม้หยังเอาไม้เอาหยังไปตอกบ่ให้มันออกเป็นหมูเป็นหมานะบ่ได้แล้วนะ
คือเก่าอยู่พุ่นก็ขวัด
เฮาตอกบ่หนึงน่ะบ่คัดมันใหม่อีกเนาะ
อยู่นี่ก็มี
อ่า
ฮอดค้อนลอดเข้ามาลูกน้องนะเวลาน้องหลอกเพื่อนกันแล้วลอดเข้ามา
อืม
แล้วก็แม่ผู้เจ้าอยู่แล้วก็บ่ไปแล้ว
ได้ปีใหม่กินนี่พากันไปกินอยู่ไส
บ่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปเสียเลย
ทางหมาหน่อยหั่นนี่
โอ้ทางของทาง
แล้วก็หาไปหาเฮือนเราเราก็ว่าบ่เห็นแล้วก็เด้อแล้วก็บ่มาก็มีแต่คิดชวดว่าเราย่างออกน้ำน้องหั่นแหละ
โอ้
ย่างออกแล้วแม่เราหันแม่เขาชวนอ้อยแล้วน้องก็ล้มกับเบาแซนก่อนสิขึ้นรถแล้วก็ล้มกระเทิงเติบแล้วจะได้ย่างขึ้นรถแล้วก็บ่ได้เบิ่งเมาแต่ล้มกับผู้นี้อยู่ทางรถหั่นก็ได้
เออ
ก็บ่ฮู้ว่าเราสิแล่นนำก้นรถหรือบ่ ลบมาลบมากับน้องลูกน้องคือเราว่าแล้วผู้น้อยน่ะเราให้เราว่าอันข้อยอยากไปหาบักโบ้เราว่า พาข้อยไปหาแหน่ น้องละคิดว่าหมาลิ้นอยู่ทุ่งนาแต่ละมื้อเพิ่นเคยไปลิ้นเด้ซะ ค่ำมาแล้วเกลือข้าวผัดหาบ่เห็นอ้าวว่า โตก็โตแพงซั่นแหละไปกันเลย มื้อนั้นน้องบ่ทันเกลือเพิ่นแหน่
เนาะ
บ่ทันได้กินข้าวเช้า แต่ว่าข้องมื้อนี้ก็3มื้อแล้วเอ้ยมันบ่มาแล้วแหละว่ะ เสียเลยแล้วแหละ แม่นแล้ว
เข้าลาวปีใหม่ก็กะยามมาแล้วเนาะ <laughs> 3 มื้อเลย
สาวดำไปเป็นแล้วก็ยังว่าเนาะ
เออ อันนี้เดี๋ยว 3 มื้อนี่ 4 มื้อนี่ยังบ่เห็นมาอยู่
ย่านกลับดาวอยู่ค่ะว่าย่านบ่เป็นข่าวดาวย่านกลับดาว
ก็ย่านมัน ไปแล้วมันเลยแหละ ย่านเปลี่ยนผู้ใหม่บ่จัก
คนบ่อุ่นก็รถเหยียบเท่านั้นแหละอยู่ทางนี้เราก็ลบมาแล้วเราลืม
แม่น ย่านคนแหละเอาเนาะ ถ้าว่ารถเหยียบมันต้องเห็นร่องรอยเพราะว่าหมาน้อยจำนี่จำว่าได้เหยียบบางเทื่อมันมุ่นเด้จ้ะมันแปรเด้รถ เอ้า
ห้องตีนรถเลยเนาะ
มันเหยียบ
ใหญ่เหยียบต้องแปรอยู่แล้ว
น้องก็เลาะ
กินแล้ว
คนทางก็บ่มี
คันแม่ตกใหญ่ก็ยังแปรเนาะ
มุ่น ใส่เตะซาซ้ายได้
แม่น
นี่อันนี้หมามันใหญ่เนาะ บางเทื่อมันสมมุติว่าเจ้าไปนี่เนาะไปนำบางเทื่อไปทางแบบดงเดอเดเพิ่นฮ้องเอาก็ไปแล้วคนเฮา ผู้อยากได้นะ โอ้หมามันบ่ได้ขี้ร้ายเนาะมันงามบ่ ฮะ
มีรถวิโก้บุกเฮือนน้องทองมี
บ่าวจิตอุทุพร
พี่น้องเอ้ยบาด
มาแล้วพี่น้อง บ่าวจิตมาแล้ว
คอยแล่นเลยนะ พี่น้องรถ
ฮะ
รถวีโว่
เพิ่นมาแล้วเหรอวะ เพิ่นพากันไปวัดมื้อนี้
ไปวัดมาทันใจ
ใจ เออ
ไปนำเพิ่น
บ่ได้ไปนำเพิ่นพันน่ะเมียเมารถน่ะบ่กล้าไปทางใด
ขี่รถใหญ่นี่น่ะเมา
เออขี่รถจักรใครอยู่นอกก็วินเลย
บ่ได้น้ำหมูเทื่อเด้อ บ่ได้รถไถแล้วเจ้า
ฮะ
บ่ได้รถไถแล้วเจ้าน่ะ
ว่าฉันแหละว่า
ก็อยากได้อยู่เนาะเฒ่า
อยากได้อยู่แต่หักนี่เด้เมาอะ
ซื้อเนาะ
จักได้จังเทื่อเป็นของเจ้าของไงจ้ะเป็นเจ้าของ
บ่เมา
บ่เมาใด
ขี่รถหมู่บางเทื่อเมาเนาะ
นั่งหน้านั่งหลังกันโอ้
วินได้
กินยาไว้ก็ยังบ่อยู่
แม่น
บ่เสียชวนอยู่รถโอ้ยผมบ่ไปนำดอกข่อยว่าข่อยขี่รถจักรไปหานั่นแหละว่าน้อง
อ้าว ติดมากับบ่คำ
ปาโต้รถวีโว่บุกบ้านสาวทองมี
สบายดี
มาแต่ทางไหนเด้
เฮือนเลย เอ้า เจ้าไปวัดพุ่นบ่ โอ้ เขาว่าเจ้าไปพุ่นได้น่ะ
บ่ได้ไป ข่อย
เออ
ได้เวียกผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดย โดย
ไปหาน้องด้าพุ่นแหละ
มากับบ่คำบ่
มากับบ่คำ
แล้วหากเข้ามาอีกแล้วนี่กะ
มาฮอดที่นี่โดยเห็นน้องทองมีไปไห้ไปหยังอยู่
ยัง
โอ้โห เพิ่นว่ามาไปเข้าดาวแต่ปีใหม่บ่มาจักเทื่อ ฮ้องแต่มื้อหนึ่งก็เมื่อยฮ้องว่าซั่น
มานะ
เอาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาดินนำน้องทองมีเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากปิดปีหมอกปีใหม่แล้วก็พ่อเพิ่นก็แต่อยู่บ้านน้องดำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มาหาเพิ่นอยู่เฮือน มาเบิ่งมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
แต่บ้านหัวยาง
เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยที่พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ สบายดีเด้อ
มาแต่พู้น
สบายดีเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวคำไพ บ่าวทิศเพิ่นโอ้ลมกับน้องเพิ่นต่อบาดนี้